Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพางเทนบุรพานะผมวันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศนะผมบริเวณน้ำตก บ้านตาหนึกนะผมวันนี้มากับลุงจุ๊บครับผม ปรมาจารย์หลวงปู่ นี่ลุงจุ๊บเกงานนะผมนี่เราก็มาดูพายุเข้านะผม พายุอะไรไม่รู้อื่นๆอะไรก็ไม่รู้ เข้าอยู่ ตั้งแต่วันที่สิบแปดนะผมจนถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นแบบว่า จะมี น้ำตกอยู่ด้านหน้านะผมเนี่ยเป็นร่องน้ำร่องลำน้ำไหลจากบนเขานะผมแล้วก็ทางด้านซ้ายเรานะผม แต่ต้องขึ้นไปด้านบนเนาะ นี่เราก็อยู่บริเวณด้านล่างนะผมตรงจุด ที่มีศาลาให้นักท่องเที่ยวมานั่งนะผม นี่เขาก็ นั่งนั่งทำอะไรกันไม่รู้ โมนอยู่สองคนนะครับผม ดูทำมิวสิกกันนะครับ เดี๋ยวไงติดตามรับชมกันนะผมว่า เรา จะมากับสมาชิกใครมั่งนะผม ที่เรามา เล่นน้ำตกกันกลางสายฝนวันนี้นะผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะผมสำหรับใครที่จะ ผ่านมาแถวนี้ก็ลองมาท่องเที่ยวดูได้นะผมแต่มาก็มาวันธรรมดานะ ถ้าวันเสาร์ที่นี่คือว่าคนจะเยอะมากนะผมพวกวัยรุ่นจะชอบมาอยู่กัน บริเวณเนี้ย จะเยอะมาก นี่ก็วันวันธรรมดาจะไม่ค่อยมีร้านค้าเปิดนะผม แต่ถ้าวันหยุดเนี่ยจะมีร้านค้าเปิดนะผมมีไก่ย่างส้มตำอาหารต่างๆนะผม ก็มาสั่งมาทานกันได้นะผม แล้วก็วันธรรมดานี่ใครจะมาก็เตรียมอาหารเตรียม กับข้าวมากินกันได้นะผมไม่เสียตังค่าที่นั่งนะผม ก็จะอยู่ติดถนนเลยนะผมถนนเส้น คลองใหญ่ตราดนะผม คลองใหญ่ตราด เราก็ลองมาแวะเล่นน้ำก็ใสอยู่นะผมช่วงที่ไม่มีฝนไม่มีอะไรนะ น้ำจะใสอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีเนื้อที่อยู่แค่นี้นะบริเวณน้ำตกบ้านตาหนึกนะผมแต่ว่าถ้าขึ้นไปด้านบนก็จะมี เป็นแนวหิน พวกร่องหินนะผมตาม ธรรมชาติให้น้ำไหลนะผมยังไงก็ลองติดตามรับชมกันนะครับ ว่าสมาชิกเราจะมีใครมั่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ไหนนี่ไหนนี่ ดักไหนโชว์ดิโชว์ดิ
ปักไว้น้ำหน่อยไว้น้ำหน่อย มันจิ้นได้ไหม ถามจริงผัวมึงไม่อายเขาวะ
อายทำไม
เกิดมาครั้งเดียวจะยีบ เองก็แก้ผ้าแล้วก็กระโดดเลย
ฮะ ไอ้ฟันจะไม่อาย ฮะ แต่คุณจะไม่อายนะ ไม่ไหวไม่ไหว เปล่าเยอะไปหน่อย ทำคลิปเรายังพอ
เลยเร็วเลย
ไม่ตั้งก็ต้องลงด้วยดิ ใจเลยนะ เฮ้ยไม่น่าทีกู ตายแล้ว
เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศนะผมบรรยากาศบริเวณที่ ฝนตกนะผมลงมาแล้วตรงไอ เขื่อนนะผมเขื่อนฝายกั้นน้ำนะผมเรียกเขื่อนหรือเรียกฝายไม่รู้ตรงนี้ หลังจากที่เราข้ามมาเมื่อกี้นะผมเดินได้นะ แต่ตอนนี้ดูน้ำแรงมากนะผม ดูน้ำน่ากลัว ดูนะครับ นี่คือบรรยากาศน้ำนะผมที่ไหล ลงมาจากเขานะผมลงมาจากบนเขานะผม ตอนนี้น้ำแรงมากนะครับ นี่น้ำก็เริ่มเต็มแล้ว นี่ครับผม ดูการไหลของน้ำนะครับ น้ำไหลแรงมากจริง นี่ครับผม ก็เห็นว่า น้ำตอนนี้ก็น่าจะกำลังลงมาจากบนเขานะผมพวก น้ำป่านะผมพวกน้ำป่าพวกที่น้ำสะสมไว้ อยู่บนเขาก็น่าจะไหลลงมาเออระวังดูดนั่นน่ะ เออ ก็เสียวน้ำดูด นี่ครับ เรา ไปดูบรรยากาศบริเวณโดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะผมหลังจากที่เรามาถ่ายรอบที่แล้วนะ แต่รอบที่แล้วมาเราไม่ใช่หน้าฝนนะครับ จะเป็นที่นั่งแบบนี้นะผม น้ำก็ น่าจะอีกไม่นานน่าจะลงมาเยอะแล้ว ตอนนี้น้ำมาเต็มมากนะครับผม น้ำขึ้นมาแล้วนี่น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วนะผม จากที่ฝนตกนะ น้ำน่าจะท่วมอ่ะ เราจะข้ามฝั่งนู้นเราคงน่าจะได้เดินขึ้นบนถนนกันนะผม ย้ายไปเล่นน้ำหน้าบ้านดีกว่า
ตกไปวะ
อ่าก็น้ำแรงก็ล่องไง
ใครเอารองเท้าไปไหนเนี่ยแม็ก
ก็จอดโอ้ไว้ตรงนี้
เท้าฉันอ่ะ
ก็ถอดไว้ตรงนี้ น้ำเริ่มไหลมาแล้วนะผม น้ำป่ามาแล้ว โอเค ฮะ ทำไม แรงอ่ะ เดินนู่นดีกว่า <laughs> น้ำแรงมากผมตอนนี้น้ำนี่ก็ขึ้นมาเต็มหมดแล้วนะครับ เอ้ยเหี้ย อ่า นี่ครับผมดูสภาพน้ำซะก่อน เดี๋ยวน้ำป่าลงแล้วเราน่าจะได้กลับกันแล้วนะครับผม ดูจากตรงนี้น้ำแห้งนะ อันนี้คือว่า เต็มหมดละน้ำ ขึ้นมาจนถึงขอบด้านบนถนนตรงที่นั่งเลยนะครับผม นี่นะครับ ไม่รอดละ เราต้องเปลี่ยนทางเดินใหม่นะผม เราต้องข้ามสะพานนะผมดูน้ำป่า เออหมูหมูหมูข้าม
อ่ะโบกรถไง
ไอ้ทักก็ไม่กลัวค่ะเขากลัวมันลื่น
โบกรถปั๊บเลย
ดู บรรยากาศน้ำนะหมอโมโห
ทิ้งงาดูไหลขนาดนี้
น้ำเริ่มลงมาแล้วนะครับผมนี่ ตรงนี้
น้ำเนี่ยน้ำโคตรจะนี่เลยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
อ่ะจอเครื่อง
ดูหน่อยอ่ะ ถ้าดีเป็นสีแดงว่าเอาไปอยู่แล้ว
นี่นะผมดู น้ำผมตอนนี้ น้ำเต็มเลย นี่ผมเรามาดู น้ำผมน้ำที่ไหลมาจากบนเขานะผมน้ำป่านะครับ นี่นะครับ น้ำไหลแรงน่ากลัวมากนะผมทุกคน คือว่าเดินเราเดินปกติตอนเรามาเราเดินข้ามทางนี้นะ แต่นี้คือว่าเราเดินไม่ได้เลยนะครับผม นี่ครับ ขนาดขอนไม้ยังไหลมานี่เลยนะเพื่อนๆดูนะดูแค่จากที่สูงๆนะตอนนี้แค่ก็ น้ำท่วมแล้วตอนนู้น นี่นะผม โอเคไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอ้วนพางทะเลบุรพาด้วยนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ